ในขณะที่ทุกคนกำลังซ่อนตัวจากทหารของดาบุรันดา บุรุซาสุพูดว่ามีคำกล่าวว่าเมื่อโลกถูกความมืดปกคลุม นักเดินทาง10 คนจะมาเพื่อเคลื่อนย้ายหัวใจของรูปปั้นเพื่อช่วยพระราชวัง โดราเอมอนคิดว่านักเดินทางก็คือเขาโนบิตะ ชิซุกะ ใจแอนแล้วก็ซูเนโอะแต่กลับพบว่ามีเพียง5 คนเท่านั้น เมื่อชิปโป้หิว โดราเอมอนจึงใช้เครื่องคำมั่นสัญญาเพื่อทำให้ทุกคนรู้สึกอิ่ม แต่วันรุ่งขึ้นพวกเขาก็ต้องทำตามสัญญานะ โดยการกินเป็น2 เท่า คืนถัดมาทุกคนไปที่รูปปั้น แต่ถูกทหารของดาบุรันดาซุ่มโจมตี บุรุซาสุจึงเผชิญหน้ากับทหารเพียงลำพัง ปล่อยให้เปโกะและพวกโดราเอมอนผ่านไปได้ แต่ในไม่ช้าพวกเขาก็ถูกดร.คอสและกองบินของเขาต้อนจนจนมุม เปโกะเต็มใจที่จะรั้งกองทัพไว้ ในขณะที่ให้พวกโดราเอมอนหลบหนีออกจากประเทศนี้ไป